ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Nammy นะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวแป้งผสมรองพื้นสำหรับผิวมันนะคะ ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันเนาะก็จะมี Bobbi Brown นะคะ แล้วก็ Mac นะคะ แล้วก็เอ่อ Laura Mercier ค่ะ ก็สภาพผิวของเรานะคะก็คือเราเป็นคนผิวมันมากนะคะ มากๆ แล้วก็มีรอยสิวประปรายนะคะ โดยที่เอ่อหลักๆแล้วเนี่ยคือจะมีรอยสิวเป็นรอยดำนะคะ บริเวณคาง แล้วก็มีรอยแดงเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นแป้งที่เรามองหานะคะ คือจะเป็นแป้งที่ควบคุมความมันได้นะคะ แล้วก็สามารถปกปิดในเรื่องของรอยสิวได้ค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแป้งของ Laura Mercier นะคะ Foundation Powder นะคะ ข้างในก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เราใช้สีเบอร์ ศูนย์สอง เนาะสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ เทียบ สาม อันเลยเนี่ยคือจะเป็นตัวที่คุมมันดีที่สุดนะคะ ถ้าใครมองหาแป้งที่คุมมันเนี่ย อยากจะบอกว่าตั้งแต่เราเคย ตั้งแต่เราใช้มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยคุมมันดีที่สุดในจำนวนทุกตัวที่เราเคยใช้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื้อแป้งนะคะ มันจะเป็นเนื้อแป้งที่มีความ matte ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งค่อนข้างแห้งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาทาที่ผิวอะค่ะ จะเห็นความหน้า matte เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปกปิดเนี่ยก็จะปกปิดไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ เนื้อแป้งค่อนข้างบางเนาะ แต่ว่าในเรื่องของความคุมมันเนี่ยคือเชื่อใจ Laura Mercier ได้เลยอย่างแน่นอนนะคะ มันเป็นแป้งตัวเดียวที่พอเราทาไปตอนเช้าแล้วเนี่ยไปถึงออฟฟิศนะคะ เรารู้สึกว่าเรายังไม่ต้องซับหน้าและสามารถอยู่ได้ถึงเที่ยงนะคะ ไม่มีตัวไหนที่ทำได้เนาะ เพราะว่าพอไปถึงออฟฟิศเนี่ยหลังจากผ่านการเดินทางอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความหน้ามันๆนิดนึงนะคะเอ่อความปกปิดนะคะ ปกปิดเล็กน้อยต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นคราบไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ไม่ drop ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะเอ่อ Bobbi Brown นะคะ Sikn Weightless Powder Foundation นะคะ อันนี้นะคะ สีที่เราใช้นะคะ ก็คือจะเป็นสี Warm Sand นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่ชอบงานผิวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เรารู้สึกว่ามันให้ในเรื่องของความงานผิวมากที่สุดนะคะ เป็นแป้งเนื้อ matte นะคะ คุมมันดีนะคะ แต่ว่าเวลาทาบนผิวเนี่ย จะไม่ให้ความรู้สึกเหมือนหน้า matte matte หน้าแห้งๆนะคะ มันจะรู้สึกถึงความเป็นผิวอยู่ ที่เป็นผิวจริงๆ แล้วก็ไม่เห็นเป็นรอยเหมือนเราทาแป้งนะคะ เข้าใจ <laughs> ก็คือเหมือนกับให้ความรู้สึกว่าเป็นผิวสุขภาพดีประมาณนั้นนะคะ มันจะเป็นความกึ่งๆ ระหว่างความ matte แล้วก็ความ glow ที่พอดีมากๆ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะคะ ในเรื่องของความคุมมันนะคะ คุมมันดีน้อยกว่าป้า เออ Laura Mercier เมื่อกี้นะคะ ก็คือถ้าป้าได้เต็ม ห้า อันนี้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สี่ นะคะ ไปทำงานไปถึงที่ทำงานแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าเงาๆนิดนึงต้องซับนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่น่าเกลียด แล้วก็อยู่ได้ยาวๆไปถึงเที่ยงเลยนะคะเอ่อความปกปิดนะคะ ปกปิดดีกว่าป้า Laura Mercier เมื่อตะกี้นะคะ ถือว่าปกปิดดีในระดับหนึ่งถ้าเกิดเต็มห้าเนี่ยคือความปกปิดอยู่ที่ประมาณที่สี่นะคะ คือไม่ได้ดูหนานะคะ แต่ว่าก็สามารถปกปิดในเรื่องพวกของรอยสิวได้นะคะ ความเป็นคราบไม่เป็นนะคะ แล้วก็ไม่ drop เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือแป้ง Mac นะคะ Studio Fix Plus นะคะ โดยที่สีที่เราใช้เนี่ยคือจะเป็น เอ็น ซี ยี่สิบห้า นะคะ สีนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดพูดถึงตัวนี้นะคะ แป้ง Mac อันที่เด่นที่สุดของตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นในเรื่องของความผ่องนะคะ ก็เป็นตัวที่เราคิดว่าใน สาม ตัวแล้วเนี่ยให้ในเรื่องของความ glow แล้วก็ความผ่องมากที่สุดนะคะ แต่ว่ายังช่วยในเรื่องของความคุมมันอยู่นะคะ เรารู้สึกว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทาแล้วถ่ายรูปสวยมากที่สุดนะคะ คือถ้าเกิดไปงานอะไรประมาณนี้ก็คือหยิบตัวนี้มาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการปกปิดนะคะ ปกปิดได้พอๆกันกับตัว Bobbi Brown เนาะ ก็คือประมาณ สี่ เต็ม ห้า นะคะ ในเรื่องของรอยดำช่วยได้นะคะ แล้วก็หน้าไม่ได้ดูหนานะคะ ในเรื่องของคุมมันนะคะ น้อยกว่าตัว Bobbi Brown นิดนึงนะคะ ก็คือถ้า Bobbi Brown ได้ สี่ ตัวนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะคะ ก็คือคุมมันน้อยที่สุดใน สาม ตัวนะคะ แล้วก็เหมือนกับทุกตัวนะคะ ก็คือไม่คราบนะคะ ติดทนแล้วก็ไม่ drop ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สรุป สาม ตัวนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองเป็นคนหน้ามันนะคะ แล้วก็ต้องการการคุมมันมากๆนะคะ เราก็จะแนะนำเอ่อ Laura Mercier นะคะ ถ้าเกิดใครต้องการงานผิวนะคะ ก็คือจะแนะนำเป็นในเรื่องของ Bobbi Brown นะคะ ถ้าเกิดใครต้องการความผ่องความ glow นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยเนี่ยก็คือแนะนำในส่วนของตัว Mac นะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยตัว Laura Mercier มีข้อเสียนิดนึงนะคะ ก็คือจะมีแค่ สาม สีนะคะ ในขณะที่ Bobbi Brown กับตัว Mac เนี่ยจะมี แปด สี ดังนั้นเนี่ยตัว Laura Mercier เนี่ยต้องลองไป test ดูว่าสีไหนเนี่ยเข้ากับผิวของเรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของราคานะคะ ตัว Mac เนี่ยจะถูกที่สุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สิบห้า กรัมนะคะ ในขณะที่ตัว Bobbi Brown เนี่ย สองพัน บาทอยู่ที่ สิบเอ็ด กรัมนะคะ แล้ว Laura Mercier เนี่ยจะแพงที่สุดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ กรัมค่ะ ก็สามตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราชอบทุกตัวเลยเนาะ ถ้าเราใช้บ่อยที่สุดเนี่ยคือจะเป็นตัว Bobbi Brown นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนเราต้องการคุมมันอย่างเต็มที่เนี่ย ก็จะเป็นตัว Laura Mercier นะคะ ถ้าเกิดวันไหนเราต้องการความสวยเนี่ย เราก็คือจะไปที่ Mac นะคะ แต่ว่าทั้งสามตัวนี้ก็คือเป็นตัวโปรดของเราทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ อนาคตเราก็จะมาทำวิดีโอให้ดูอีกนะคะ ฝากติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ